การถ่ายภาพบุคคลนี้นะครับอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างมีผลสำคัญทีเดียวนะฮะเพราะว่าภาพบุคคลเนี่ยสังเกตไหมฮะว่าบางทีถ่ายภาพเนี่ยตากล้องก็จะแบกกระบอกข้าวหลามกันไปคนละดุ้นสองดุ้นนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ว่าอยากจะถืออะไรที่มันใหญ่เทอะทะหรอกครับแต่เนื่องจากว่าถ่ายภาพบุคคลเนี่ยเขานิยมถ่ายให้ฉากหลังเนี่ยมันเบลอออกไปนะฮะทีนี้การที่เราจะทำให้ฉากหลังมันเบลอได้เนี่ยอุปกรณ์จะมีส่วนค่อนข้างเยอะนะอันดับแรกเลยคือกล้องที่จะถ่ายฉากหลังเบลอได้ดีคือต้องเป็นกล้องแบบที่เขาเรียกว่า SLR นะครับถึงจะถ่ายฉากหลังเบลอได้ค่อนข้างดี กล้อง compact เนี่ยมันจะถ่ายฉากหลัง เบลอได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากตัวขนาดเซ็นเซอร์ที่มันเล็กกว่านะครับ นอกจากนี้เลนส์ก็จะสำคัญนะฮะ เลนส์สำหรับการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยคือเลนส์ที่มี time focus ที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะฮะ เพื่อที่ว่า time focus ยิ่งยาวเนี่ยจะยิ่งทำให้ฉากหลังเนี่ยเบลอได้มากขึ้นนะฮะอันดับที่2ก็คือเรื่องของขนาดรูรับแสงนะ ที่ต้องมีขนาดรูรับแสงที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงจะช่วยทำให้เวลาเราถ่ายแล้วฉากหลังจะเบลอได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำไมเขาต้องแบกกระบอกข้าวหลามอันใหญ่ๆรุ่นยาวๆนี่นะครับ ก็เพราะว่าเขาต้องการที่ผลที่เกิดขึ้นกับภาพคือฉากหลังเนี่ยจะเบลอออกไปนะแต่จริงๆมันมีปัจจัยอันนึงซึ่งไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้ฉากหลังเบลอได้ก็คือว่าคุณสามารถเลือกฉากหลังที่อยู่ไกลออกไปนะฮะยิ่งไกลเท่าไหร่มันจะยิ่งเบลอเท่านั้นนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับงั้นมันอยู่ที่3ตัวนี้ที่จะช่วยทำให้คุณได้ภาพที่ฉากหลังเบลอซึ่งเป็นสิ่งที่เขานิยมถ่ายกันสำหรับการถ่ายภาพบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อเลนส์ก็ควรจะเลือกถ้าคุณต้องการถ่ายภาพบุคคลเลือกเลนส์ที่มี time focus ยาวนิดนึงนะเลือกขนาดรูรับแสงที่กว้างนิดนึงจะช่วยทำให้คุณได้ภาพฉากหลังที่เบลอได้ดีขึ้นครับ